ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันพุธครับคนวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้นะเรียกว่าเป็นสัปดาห์การเดินทางระยะสั้นๆมีการแก้ปัญหางานนะครับแบบปุบปับฉับพลันมีดวงที่จะต้องพบเจอคนมากหน้าหลายตาเยอะขึ้นแล้วก็มีดวงที่จะได้งานพิเศษหรือว่ามีการมอบหมายงานอะไรบางอย่างให้นะครับจุดเด่นของช่วงสัปดาห์นี้คือทำสำเร็จสิ่งที่เราได้รับมอบหมายทำสำเร็จสิ่งที่เราคาดหวังทำสำเร็จสิ่งที่เราตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีจัดการปัญหาจนทำได้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่สนุกมากในการทำงานปัญหาเข้ามาเถอะนะไม่ต้องกลัวเลยครับคุณให้มันเข้ามาเลยเดี๋ยวคุณหาวิธีที่จัดการนะครับจัดการไปทีละเรื่องทีละราวได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดาวประจำตัวยังมีพลังเต็มที่อยู่แล้วก็มีดวงโชคฟลุกๆด้วยบางคนอาจจะเป็นเงินบางท่านอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินบางท่านอาจจะเป็น คนช่วยเหลือบางคนอาจจะเป็นโปรเจกต์หรืองานนะครับบางคนต้องการอะไรบางทีมันจะได้สิ่งนั้นมานะฮะข้อดีของคนเกิดในวันพุธคือมีกำลังเขาเรียกว่าช่วงนี้พลังกายพลังใจพร้อมนะฮะอะไรที่คิดอะไรที่หวังมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือเรื่องของเสน่ห์ช่วงนี้เป็นคนที่เสน่ห์แรงนะฮะเวลาที่พูดคุยหรือว่าโน้มน้าวใจใครมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คือนี่ครับ ข้างในนี่ฮะความคิดครับฟุ้งซ่านนะฮะมุมดาวมันก็เรียกว่าดาวเป็นกระจุกดาวเป็น มารวมกันเป็นกองทัพนะครับฉะนั้นมันก็จะเจอเรื่องราวต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้เยอะนะครับเรื่องงานเรื่องปัญหาเพื่อนฝูงเรื่องปัญหาเรื่องของแฟนเรื่องปัญหาเรื่องของเงินทองหรือว่าเรื่องของครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือการเดินทางอะไรพวกนี้นะฮะมันเลยเข้ามารุมพอรุมปุ๊บมันก็ทำให้ฟุ้งซ่านอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะคิดมากพอคิดมากแล้วมันก็จะจิตตกนะครับฉะนั้นในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของความคิดมากตนเองนะมีหน้าที่อะไรทำไปนะครับเพราะฉะนั้นสไตล์การทำงานให้ประสบความสำเร็จในช่วงสัปดาห์นี้นะครับตามดวงชะตาคือทำตามหน้าที่เป็นหลักนะฮะแล้วก็มีการ เรียกว่าอารมณ์ดีๆใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องให้อารมณ์เสียๆนะฮะเยอะแล้วก็มีเรื่องให้แบบคิดมากฟุ้งซ่านเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดไอ้เรื่องราวเหล่านี้ได้เนี่ย รับรองว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาไปเรื่องๆแล้วก็แก้ปัญหาได้ตัดสินใจได้คมกริบเลยนะครับฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องงานนะครับเคลียร์ได้แก้ได้แล้วก็สนุกขึ้นปัญหาจะมีคนช่วยหรือว่าเราจะแก้ปัญหาเองได้ครับเรื่องของการเงินมีเงินหมุนเข้ามานะฮะบางทีมันเป็นเงินพิเศษเข้ามาหรือบางคนอาจจะเป็นเงินที่สมควรจะได้ก็จะได้เข้ามาด้วยนะครับข้อดีอย่างคือมีคนช่วยเหลือสนับสนุนบางอย่างในสิ่งที่เราต้องการเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่มีลูกหลานนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้เป็นพลังกายพลังใจพลังปัญญานะฮะอยู่ใกล้ๆหรือว่า แค่ได้เห็นนะครับบางทีมันสร้างแบบ power ในหัวแล้วก็มันเรียกว่าสร้างความอิ่มเอมในความรู้สึกในใจได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับสิ่งที่จะช่วยเหลือ <laughs> เราได้มันคือคนที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเกิดพลังใจขึ้นมานะครับช่วงนี้จะอยู่ใกล้ชิดหรือว่าจะพูดคุยอะไรกับใครเหล่านี้ได้ดีมากนั่นเป็นการชาร์จแบตของเรานะครับเป็นอย่างดีเลยล่ะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับมันจะค่อยๆมีวิธีทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับอาจจะไม่แบบเบ็ดเสร็จปั้งทีเดียวแต่ว่าจะแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องได้นะแล้วก็ เป็นไปได้นะครับคืออาจจะเป็นคนมาช่วยหรือว่าบางทีเจ้าหนี้ก็อาจจะ คุยบางอย่างนะครับที่ทำให้รู้สึกว่ามันยืดหยุ่นได้นะครับข้อดีอย่างนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับถ้าป่วยจะหายไวด้วยนะครับแต่ต้องระมัดระวังการติดเชื้อหรือว่าใกล้ชิดใครเขาอาจจะป่วยเป็นหวัดเข้ามาแล้วเราก็จะติดตามได้ด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้ครับพยายามถ้าเรื่องแฟนหรือความรักนะฮะ อะไรทำได้ทำอะไรทำไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรควรคิดอะไรไม่ควรคิดช่วงนี้อาจจะต้องใช้ เรียกวิจารณญาณนิดนึงอย่าใช้อารมณ์เยอะนะฮะเพราะว่าเรื่องงานเรื่องเงินในช่วงสัปดาห์นี้มันลุมๆเข้ามาหลายเรื่องนะครับงั้นถ้าเรื่องความรักคุณต้องแบกหรือต้องทุกข์อีกนี่เดี๋ยวมันจะเสียขบวนแล้วมันจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วมันจะพังทั้งกระดานได้นะฮะข้อดีอย่างของคนเกิดวันพุธนะครับคือมุมดาวความรักนะครับมันยัง ว่าไปมันยังอยู่ในจุดที่เราพอจะ control ได้นะครับบางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ว่ามันยังอยู่ในจุดที่เรา control ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่โสดอยู่นะครับจะมีคนที่เข้ามาแต่ต้องระมัดระวังดีๆนะ เช็คประวัติเขาดีๆหรือว่า ดูว่าอย่างหนึ่งนะครับบางทีเขาอาจจะ เรียกว่ามีคู่อยู่แล้วอะไรด้วยก็ได้นะฮะสำหรับคนโสดนะแต่คนที่มีแฟนแล้วรับรองว่าช่วงนี้นะครับเริ่มฮอตหรือว่าอย่างระวังคนเข้ามาในชีวิตของเราเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของการเรียนนะฮะช่วงนี้มุมดาวการเรียนสมองโปร่งแจ่มใสคิดอ่านหรือแก้ปัญหาใดสำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องของ เลขมงคลนะฮะในช่วงนี้มีดังนี้มีเลข0เลข9เลข8แล้วก็เลข3ครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือเลข5ฮะสีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีขาวนะฮะสีน้ำเงินนะครับสีส้มนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีทองนะครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับในช่วงนี้คือสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพฤหัสศุกร์แล้วก็อาทิตย์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะแล้วก็เรื่องการทำบุญช่วงนี้มีการทำบุญเกี่ยวกับบริจาคเลือดทำบุญเกี่ยวกับศาสนสถานของเราทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็สุดท้ายครับทำบุญที่เกี่ยวกับคนพิการนะฮะแล้วก็ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้หนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับคือการปวดหัวหรือไมเกรนปวดหัวข้างเดียวกับอีกอย่างคือง่วงเหงาหอนอนง่วงตลอดสัปดาห์ง่วงตลอดวันง่วงเป็นระยะระยะด้วยนะครับช่วงนี้ระวังอาหารเป็นพิษด้วยนะฮะทานอะไรดูแลนิดหนึ่งครับโอเคจบกับ ไกด์ดวงชะตาครับเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ